หมดสิทธิ์คำสร้อยเจ็บอีกแล้วนะครับ โอ้โห ล่าสุดโปเชติโน่บอกว่าเอ็นคุนคูต้องพัก สามถึงสี่ สัปดาห์นะครับ ล่าสุดคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกองหน้าของเชลซีนะครับเจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานอีกครั้ง และคาดหมายว่าเขาต้องพักเป็นเวลา สามถึงสี่ สัปดาห์เลยทีเดียว เขาได้ลงสนามในเกมคาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศที่เจอกับลิเวอร์พูลเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยลงเล่นไป ยี่สิบสาม นาทีของช่วงเวลาปกติ เล่นช่วงต่อเวลาพิเศษเต็มอีก สามสิบ นาที ยังไงก็ตามครับพอชเนี่ยบอกว่าเอ็นคุนคูพบกับอาการบาดเจ็บเล่นงานอีกครั้ง และยอมรับว่าเป็นกังวลกับปัญหาเจ็บที่ทำให้นักเตะยังไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ มาฟังสิ่งที่พอชที่พูดเนี่ยเขาบอกว่า เราต้องประเมินอาการกันทุกวัน แต่เขาจะพักเป็นเวลา สามถึงสี่ สัปดาห์นะ เราหวังว่าจะไม่นานกว่านั้น เป็นเรื่องยากสำหรับเขาละ เราดูตอนเขาย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ เขาโลดแล่นบนสนามซ้อมจนกระทั่งพบกับอาการบาดเจ็บ ตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบ แปด เดือนแล้ว แล้วเขาได้ลงสนามกับทีมอีกครั้ง แต่ไม่เป็นเหมือนอย่างที่เคยเป็น เรายังจำภาพ Amazing เอ็นคุนคูจากเมื่อช่วง Pre-season แต่เขาไม่เป็นเหมือนเดิม เพราะสิ่งที่พบ เพราะอย่างนั้นเนี่ยบางครั้งที่เราตัดสินใจกันมันก็ไม่แฟร์ นับว่าเป็นข่าวเสียหายสำหรับเอ็นคุนคูอีกครั้งครับที่เริ่มต้นชีวิตในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยความยากลำบาก ซึ่งอาการบาดเจ็บทำให้เขาเพิ่งประเดิมสนามให้กับทีมเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับ เอ็นคุนคูโดนอาการบาดเจ็บรบกวนอีกครั้งหลังจากนั้นครับทำให้เขาพลาดการเล่นในเดือนมกราคมมาเกือบทั้งเดือน และเขาก็พบอาการบาดเจ็บเล่นงานอีกครั้งแล้วในตอนนี้ครับ โอ้โห นั่นหมายความว่าเอ็นคุนคูครับจะพลาดเกมเจอกับเลสยูไนเต็ดในเกม เอฟ เอ ครับคืนวันพุธ และน่าจะรวมถึงรอบก่อนรองชนะเลิศด้วยหากเข้ารอบ เขาจะเจอในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ เขาจะเจอเบรนท์ฟอร์ด นิวคาสเซิล แล้วก็อาร์เซนอล อีกทั้งยังต้องลุ้นว่าจะหายทันเจอกับเบอร์ลี่ปลายเดือนหน้าหรือเปล่านะครับ โอ้โห งานหยาบละสำหรับเอ็นคุนคูเจ็บอีกแล้วครับ แบบนี้ครับทีมงานของสิงห์บลูเชลซีก็กุมขมับกันยาวๆเลย นักเตะอย่างเอ็นคุนคูครับ โอ้โห ยังไม่พังงาดครับตั้งแต่ย้ายมาจากไลป์ซิกนะครับ อาการรอดแร่เหมือนกันทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม